สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่อง NetStation แห่งนี้นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาเล่า ถึงอะไรครับถึงเบรกเกอร์หลายคนอาจจะใช้เบรกเกอร์กันต่างๆนานาครั้งที่แล้วผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับเรื่องของราวของเบรกเกอร์มาในคลิปนี้ก็ต่อก็ ขอต่อจากครั้งที่แล้วแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์โดยทั่วไปนะครับอ่ะมาดูกันก่อนเลยนะครับเบรกเกอร์นะครับสัญลักษณ์ของเบรกเกอร์เราจะมาพูดถึงในเรื่องของสัญลักษณ์ของเบรกเกอร์บ้างว่าเอ๊ะไอตัวหนังสือตัวนี้เนี่ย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 นะครับที่เห็นเห็นกันอยู่เนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงบ้างนะเราจะนำไปใช้อย่างไรเวลาเราไปเลือกซื้อเราจะได้เลือกซื้อได้ถูกนะครับผมก็จะแบ่งเป็นจุดทีละจุดทีละจุดไปนะครับ อันดับแรกเลย นะครับอันดับแรกเลยคือตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับจุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็นการบอกถึงยี่ห้อผลิตของเบรกเกอร์นะฮะยี่ห้อของนะฮะยี่ห้อ ผลิตนะฮะยี่ห้อผู้ผลิตของเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับจะได้รู้นะครับแต่ละเบรกเกอร์อาจจะไม่เหมือนกันอันนี้คือโซนิกบางยี่ห้ออาจจะเป็นนะสแควร์หรือโซนี่อะไรก็ว่าไป นะครับอ่ามาดูจุดที่สองดูบ้างจุดที่สองคือตัวนี้นะครับนี่ เอช เอช เอ็ม แปดหกสาม นะครับอันนี้คือจุดที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ย นะเราเรียกว่าชื่อรุ่นของเบรกเกอร์ นะครับตัวนี้นะครับนี่นี่นี่นะหมายเลขสองนะครับอันนี้คือหมายเลขหนึ่งนะครับอันนี้หมายเลขสองตัวนี้นะครับจะเป็นชื่อรุ่นของเบรกเกอร์ ตัวต่อมาตัวนี้ละครับนี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเลขภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนั้นอยู่ติดกัน นะครับมันแยกออกมาเป็นนะครับมันแยกออกออกมันแยกออกมานะครับเนี่ยนะครับปึ๊บตัวนี้นะครับนี่ ห้าสิบตัวนี้นะครับ นะห้าสิบตัวนี้นะครับอ่าคือจุดที่สามละกันอ่าผม ไว้นะครับเป็นจุดที่สาม ห้าสิบตัวนี้คืออะไรครับคือเป็นการบอกขนาดของพิกัดกระแสที่ใช้งานกันอยู่ นะครับตัวนี้นะครับ เป็นการบอกขนาดของพิกัดกระแสที่ใช้งานกันอยู่ แล้วตัว C ล่ะตัวนี้คืออะไร นะครับตัว C ตัวนี้ นะตัว C ตัวนี้เนี่ยนะฮะ นะครับตัว C ตัวนี้เนี่ยคืออะไร ตัว C ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นประเภทของ curve ของเบรกเกอร์โดยที่ curve บี ซี ดี เราใช้ป้องกันสายไฟ นะครับ บี ซี ดี เนี่ยคือเราป้องกันใช้สายไฟอันนี้ก็คืออะไรครับตัว C นะก็มันก็อยู่ในหมวดของเป็นการป้องกันสายไฟนะครับส่วน K นะป้องกันมอเตอร์ ที่จะตัดกระแสเยอะๆ <laughs> นะจะมีถ้าเกิดเป็นตัว K นะครับก็จะเป็นการป้องกันมอเตอร์ที่จะต้องตัดกระแสเยอะๆส่วนตัว Z คืออะไรครับเป็นการป้องกันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะตัดกระแสไฟที่น้อยๆนะฮะน้อยๆนะครับอันนี้คือ ตัวอะไรครับหมาย จุดที่สี่นะครับ อันนี้คือประเภทของ curve นะครับตัวตัวที่สี่เนี่ยคือประเภทของ curve ของเบรกเกอร์นะครับ ต่อมาอันที่ห้า อันที่ห้าคืออะไรครับมาดูเบรกเกอร์อีกชนิดหนึ่ง นะครับเบรกเกอร์อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้โอ้โห ผมเอารูปภาพมาเนี่ยเยอะมากมายเลย มันจะมีตัวแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ นะครับตัวแบบนี้ จะเป็นช่องสี่เหลี่ยม นะครับช่องอ่าช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมเล็กๆนะฮะมาดูตัวเลขที่อยู่หลักพันในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ก่อน นะครับนะนี่นี่นี่นะครับมีอันนี้คือ เนี่ยตัวนี้นะครับนี่ นะครับ ช่องตัวเลขหลักพันนะครับที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับมันจะมีเลขหนึ่งตัวแล้วก็เลขหลักพัน นะเรามาดูเลขหลักพันกันก่อนเลขหลักพันก็คือเป็นค่าพิกัดการทนกระแสลัดวงจรสูงสุดสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าคือ ไอ ซี ยู นะครับ ไอ ซี ยู นะฮะมีหน่วยเป็น เค เอ นะครับ เข้าใจเนาะ นะฮะ ส่วน ตัวเลขตัวเดียวนี่ตัวเลขตัวเดียวนะครับนี่นี่ตัวเลขตัวเดียวนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ ตัวเลขตัวเดียวนะครับนี่ที่อยู่ ที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับเนี่ยที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับตัวเลขตัวเดียวเนี่ยที่อยู่หลังค่าพิกัด นะครับอันนี้ตัวเลขที่เป็นเลขหลักพันคือเราเรียกเป็นค่าพิกัดนะครับที่อยู่หลังค่าพิกัดคือตัวเลขหลักเดียวเราเรียกว่า energy class level นะ energy class level หรือ energy limited นะ limiting เนี่ยนะครับ class นะเป็นตัวป้องกันความเสียหายจากกระแสเกินโดยจะมีค่าที่ตั้งไว้เพื่อความปลอดภัย ก่อนที่จะมาถึงตัว ไอ ซี ยู นะฮะ ไอ ซี ยู ตัวนี้นะฮะซึ่ง มันมีทั้งหมดสามคลาสด้วยกันคลาสที่จะเป็นคลาสดีที่สุดก็คือ class class สาม นะครับนี่คือคลาสสาม นะจะเป็นคลาสที่ดีที่สุดเลยซึ่งอยู่ยังไงครับนี่ตัวนี้นะครับนี่อันนี้ผมขยายออกมานะครับ นี่คือคลาสสามส่วนในตัวนี้เนี่ยก็คือหมายเลข หกพัน นะครับหมายเลขตัวนี้คือ หกพัน นะ ตัวต่อมาอ่ามาดูย้อนกลับมาดูที่เบรกเกอร์ตัว ตัวนี้นะครับตัวต่อมาก็คือตัวนี้ นะ I อะไรเนี่ย ไอ อี ซี หกศูนย์แปด เก้าแปด ตัวนี้นะครับนี่ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด นะฮะ ตัวนี้คืออะไรครับก็คือเป็นตัวเลขที่ใช้บอกว่าอ๋อไอตัวเลขเหล่านี้ถ้าหากว่ามันเป็น ไอ อี ซี หกศูนย์แปดเก้าแปด ก็คือจะใช้กับบ้านเรือนโดยทั่วไป นะครับจะใช้กับบ้านเรือนโดยทั่วไปแต่ถ้าหากว่าเป็น ตัวเลข หกศูนย์ เก้า สี่เจ็ดขีดสองตัวเลขอันนี้เนี่ยนะครับจะใช้กับในพวกโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้คือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ นะครับอุตสาหกรรม ตัวนี้นะครับเราจะได้รู้นะครับนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็น สวิตช์ปิดเปิดนะครับ on เนี่ย นะฮะ สวิตช์ปิดเปิดขึ้นนะเกิดเราถ้าเกิดว่าเราเบรกเกอร์ลงก็ปิดนะครับอันนี้เอาขึ้นก็ on นะครับนะฮะ อ้าวอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ นะฮะตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่าสัญลักษณ์ภาพการต่อสาย นะสัญลักษณ์ภาพการต่อสายเป็นการ นะครับ เป็นการบอกนะครับหรือเป็นการแนะนำที่จะให้ต่อสายให้ถูกต้องนะฮะเพื่อป้องกันการสับสน นะครับเบรกเกอร์นะจะสังเกตนะครับว่าเบรกเกอร์แต่แต่ละลูกเนี่ยมันจะบางทีสัญลักษณ์เนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อย เหมือนกันนะครับบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีเดี๋ยวตัวนู้นมาตัวนี้มาแต่ก็จะผิดเพี้ยนกันไป นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับนะโอเคนะครับสำหรับการบอกตัวเลขนะครับสัญลักษณ์ตัวเลขบนตัวเบรกเกอร์นะครับเราจะได้นำไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะฮะก็คงจะ เข้าใจกันเนาะนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอันถัดไปนะครับนะฮะดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปสำหรับในคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันก่อนนะครับสัปดาห์หน้าหรือครั้งหน้าจะเป็นอะไรถัดไปนะครับอย่าลืมติดตามรับชมให้ได้นะครับที่ช่อง Channel แห่งนี้นะครับสวัสดีครับ